แหมประชาชนเขาก็น่าจะรู้ว่าเป็นใครนะฮะ ตั้งแต่คุณแม่น้องนะครับให้โอกาสให้โอกาสเขานะมาเป็นทนาย ปุ๊บพอเขา บอกว่าตอนนี้ผม เป็นทนายเต็มตัวของคุณแม่น้องแตงโม ผมจะทำทุกอย่างอะไรต่างๆปุ๊บก็มีดาราคนหนึ่งทำงานมูลนิธิโอ้โหเล่าเป็นฉากๆอย่างโน้นอย่างนี้ว่าสภาพอย่างโน้นโอ้โหยังกับจบนิติวิทยาศาสตร์มาอะไรต่างๆเดี๋ยวนะผมจะจับ นี่จับคุก ให้สำนวนนู่นนี่ผิดพลาดไปอะไรต่างๆไอ้เรื่องนี้ไม่ต้องอยู่กับที่เขาตำรวจตำรวจนู่นนี่จีเขาให้ความไม่ใช่คุณ
อืม
มาให้ความอะไรอย่างนี้โอ้โหจะเอาผมคุก
อืมผ่านสื่อ
พูดผ่านสื่อเลย
อ่าแต่ไม่ได้โทรมาหาพี่โดยตรงใช่ไหม
คนก็โทรมาหาผมคนก็โทรมาหาผมเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ทนายนี่เขาบอกว่าเขาจะเอาพี่ติดนะพี่ไปเป็นนู่นนี่นะผมบอกว่าผมก็บอกว่าเออมาเลยผมพร้อมเสมอ
อ่า
ผมพูดความจริง แล้วก็สิ่งที่ผมพูดเนี่ยไปพิสูจน์ได้ที่ร่างน้องแตงโมได้เลยไม่ได้ไปพูดผิดเพี้ยนจากแผลที่ผมเห็นไม่ได้พูดอะไรกับไอ้นี่ที่ผมเห็นผมสันนิษฐานยังไงด้วยตัวผมทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ นึกและสันนิษฐานว่ามันเป็นอะไรบอกความรู้สึกบอกเหตุผลของตัวเองได้ทุกคนว่าภาพภาพหนึ่งบางคนสิบคนเห็นไม่เหมือนกัน ต่างคนต่างอธิบายมาไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อย่างผมเห็นผมก็ต้องอธิบายอย่างที่ผมเห็น
ค่ะ
ถูกต้องไหม
ใช่
คือผมไม่เข้าใจว่าเขาทำเพื่ออะไร เขาทำเพื่ออะไรก็นี่ไงเขาถึงบอกกับมีทุกคนบอกเขาว่าไอ้ทนายคนนี้ มันรู้ทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องจริง ยกเว้นเรื่องจริง